สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือสวัสดี channel ค่ะวันนี้นะคะทุกคนอยู่เอิร์ธเองแล้วก็อยู่กับพี่อินอองฟอง อั้ม เดียแล้วก็น้องทอยค่ะ
เย่
เย้แล้วในวันนี้พวกเราก็มาอยู่กับ map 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 ของอั้มเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าอะไรดี
ไม่รู้ไม่รู้
Insanity of Darkness
ไม่รู้
ฮะขออีกรอบได้ไหม
Undertale the Insanity of Darkness
โอเคขอบคุณ
เป็นความเป็นความชั่วในความคิด
ผมที่ได้ฟังคำว่า darkness แล้วผมรู้แน่นอนว่ามันมืดงั้นเข้าเลยนะฮึบฮึบ
เอาเลยครับ
หวังว่าภาษาอังกฤษ
ก็
โอ้โห
จะอ่านออก
โอ้ย
เออ
first person only โอเคได้ทำแล้วแต่โอ้โหหัวขาดเมไอก็
เพลง
ทำไมมืดอย่างนี้
เพลง
กด play เลยนะ
อย่าอย่า play ทีละคนกด play ทีละคนไม่งั้นมันจะไม่เห็นเนื้อเรื่อง
Long time in underground พี่ยังไม่ทันอ่านเลยอะ
อะไรวะ
<laughs> แอแอพี่ไม่ทันอ่านเลย
ชามีนาฬิกาออฟเอฟู
อ้าว
แปด
เป็นเวลาอย่างยาวนานภายใต้ผืนดินแห่งความสงบแต่มีสัตว์ประหลาดที่บ้าคลั่งตัวหนึ่งมันฆ่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดที่อยู่ใต้ดินสัตว์ประหลาดบางตัวก็อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆพวกมันคิดว่าเป็นการซ่อนตัวที่สมบูรณ์แบบแล้วแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นและนามของสัตว์ประหลาดที่บ้าคลั่งตัวนั้นก็คือ Undertale the Insanity of Darkness at One
พี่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 ลองสำรวจล็อบบี้ดีๆดิพี่มันมีตรงมันมีอะไรบ้าง
มันมีคนหัวขาดมีขวานอ่าอันนี้เป็น first person only เฉยๆแล้วก็ I think nothing มั้ง
รอยเท้ารอยเท้ารอยเท้าคน
อ๋อรอยเท้ารอยเท้าเลือดเข้าไปในนี้
โอเคพี่ไป
แล้วเราก็กด play ว้าล่วงมาแล้วมืดตึบเลย
สวัสดีมนุษย์
หวัดดีหวัดดีเราไม่เห็นอะไรเลยเพื่อนอ๋อนี่ไงไฟฉาย
ระวังระวังจาก monster ที่เป็น insanity ด้วยล่ะ bye
เฮ้ยพี่ยังอยู่นี่อยู่เลยมาแล้ว Hello human I am Flowey
ฉันเป็นเกา
Be careful for the insanity monster Bye แล้วก็หายตัว
ระวังไอ้พวก
มันมุดดินได้พี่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 รู้หรือเปล่าว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถมุดดินได้
ฮะ
อะไรนะ
ไอ้ตัวนี้มันมุดดินได้เนี่ยตรงนี้มันเป็นดินของมันเนี่ยมันมุดได้มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้
พี่ไม่รู้พี่ก็คิดว่าเขาหายตัวปกติใครจะนึกว่าดอกไม้มุดดินได้
ก็ในเกมมันมุดดินได้
ก็พี่ไม่รู้อือไปเถอะแล้วก็อันนี้ checkpoint
มันไม่ ไป
ออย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 
เอ
ออย หวาน
เอ
หวาน
อันนี้แตะได้ปะ
ไม่ได้พี่พี่พี่รู้ไหมตอนแรกผมจะเอาภาพ
X
monster มาแปะนะพี่แต่ไม่เอาดีกว่ามันโหดร้ายไป
เหลือติดเลท
ไปเถอะ
เดี๋ยวช่องเดี๋ยวช่องบินโอ้ท่อน้ำทิ้ง
เฮ้ย อย่าหาทำ ว่าแต่ท่อน้ำทิ้งนี้โดดน้ำได้ไหมคะ
ท่อน้ำ พี่ดูข้างหลังนี่พี่
โอเคมันมาแล้ว มันมาแล้วใช่ไหมงั้นเราไปนะ โอเค
ไปเลยไปเลย
ดัมมี่ดัมมี่ที่โดนฟัน
ดัมมี่ที่โดนฟัน ขาด
จะมีอาจจะขึ้นแบบโกโจ
อย่าแรงดิเจ
รู้ reference ไหมพี่
้ แล้วเจ้จะแรงไหมอ่ะ
ไม่ไม่พี่พี่พี่อินรู้ว่าผมเอามาจากไหนนั่นเนี่ย
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you
การที่คุณเอ่อพูดเรื่องเมนคนอื่นตายไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
พี่ชอบโกโจ
ก็ชอบอยู่ Hi now
ไฮนาว รบเร็ว
เฮ้ย มันหายตัว มันเป็นผี
ไปแล้วยังแฟนไปแล้วพี่ไป
ไปแล้วงั้นเราก็ไป
ทิ้งไว้ก่อนพี่เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เดินใหม่ยาวแน่
เดินใหม่ยาวไม่ใช่เรื่องตลกนอโดนไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ โอเค
เอาหินผักหินแล้วมันจะมีแท่งแคลเซียมพุ่งขึ้นมา
นี่นี่
พี่จะผลักเอง
ไม่ต้อง
ฮึบ
โอ้ไม่นะพี่อิน
โอ๊ย เออ
สู้พี่เอิร์ธ
โอเค งั้นพี่จะไปทางนี้
ทางง่ายสุดพี่ทางง่ายสุด
ง่ายสุด คนเราชีวิตต้องมาอะไรง่ายๆเว้ย
อ้าว
อ้าว
ดุด
อ้าว
เจียเฟยตอนแรกมีกันตั้งหกคนตอนนี้เหลือกี่คน
ไหนนับสิ
สาม
สามคน โอ้ย
พี่รู้ไหมว่าเอ็กซ์ผมผมผม spoil ไว้เลยว่าเอ็กซ์ผมจะเอาขวานนี้ไปสับหัวแซน
โอเค ขอบคุณมาก สปอยได้แรงมาก โอเค ไป ต้นไม้ ต้นงิ้วนะคะ นี่คือต้นงิ้วนะ ต้นงิ้ว
มันไม่มีใบไม้พี่มันไม่เรียกว่าต้นไม้มันคือต้น
มันคือต้น ต้นงิ้ว
ไม่มันคือไม้มันคือไม้มันมันไม่มีใบใบไม้มันคือไม้
งั้นคือไม้งิ้ว
ไม่
อ่าไม้งิ้วอะไรวะ
ไม่
ไม้งิ้วคือไม้ของต้นงิ้ว
ไม่รู้อะ ผมผมผมไม่ถนัดในการตกแต่งบ้านผมเลยสร้างแค่ชั้นใต้ดินโง่เอาไว้เลย
งั้นลงไปเลย Go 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 street
ไม่อยากมองไม่อยากมองอ่ะพี่
หันหลังสิ คุณฮิปโปโปเตมัส
ไม่มันมันคือแพะ
เอาเหรอ ทำไมพี่เห็นเป็นฮิปโป
มันคือแพะเพศเมียพี่รีบไปเดี๋ยวติดเลยพี่
ไปเถอะ
งงมีคนเจอ
อันนี้ก็ต้นงิ้ว อันนี้ก็ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว ต้นงิ้วหมดเลย
เออเห็นดูข้างหลังสิ
โอ้หวัดดี สวัสดี
แอคหนึ่งจบจบแล้วเย่
ทีนี้ก็เข้าไปตรงแดงๆนั่นแล้วก็หันซูมออก ซูมออกแล้วก็มองไปทางนี้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เตง หวัดดี นายคือผีใช่ไหม ในตัว อาร์ เอ็กซ์ สองน่ะ
ใช่
Hi baby
ผมก็สร้างไว้เล็กซะด้วยดิ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ผมสร้างไว้น้อยดิแม่งพี่พี่รู้ไหมทั้งหมดเนี่ยที่พี่เล่นประมาณ สองสาม นาทีเนี่ยใช้ใช้เวลาสามวันแล้วก็หกร้อยสี่สิบเอ็ด part ทับหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้โห เยอะอะ
มันถึงเยอะพี่มันมันรวมถึงโค้ดด้วยโค้ดที่ผมวางเอาไว้อะ
โอเคเลย
เกมอะไรดี
เดี๋ยวปิดคลิปให้พี่ก่อนสิ เฮ้ย ว้าย
ออก
ลืมไปได้ไงวะสร้างใหม่
ไหน
อะไรนี่
จืดดึบ จืดดึบ เก็บ ไป เก็บ เฮ้ย เห็นด้านบนนะ นั่นคืออะไร
อนาคตพี่ในอนาคตมันจะมีแซนสักตัวอยู่ข้างบน
เฮ้ย พี่เห็นด้านนอก เมื่อกี้ทะลุกำแพง
เงี้ยว
เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว พี่ว่าต้องมีอะไรในกำแพง
ไม่มีไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ไม่เชื่อ
nothing
ไม่เชื่อ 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 เออ ไม่มีจริงด้วย
เชื่อหรือยัง
เชื่อก็ได้ ไหน ไปดูซิ เห็นด้านบนนั้นแล้ว หมุนติ้วติ้วเลย ไปตรงนั้นก่อนดีกว่า น่าจะง่ายกว่า
โอ้
แดงเถือก
เกมเกม เก็บแล้วทำไมพี่เอิร์ธอยู่ข้างในวะ
พี่เห็นอะไรบางอย่างนะสิ
พี่ออกมาพี่ นั่นไงเก็บตัวที่สองผมเห็นที่เก็บนะพี่เพราะว่าผมทำให้ทุกคนเห็นว่าเก็บอะไรกันได้บ้าง
มาแล้วออกมาหาตัวตัวนี้ตัวที่อยู่บนเหลือง
ผมผมเห็นเหมือนพี่ว่าพี่เก็บอะไรแล้วผมก็เห็นแล้วพี่ก็เห็นเหมือนผมว่าผมเก็บอะไร
ๆได้เลยฮึบ
อ้าวเหลืออีกสี่ตัวพี่
ฮึบ ว้ายร่วงอีกแล้วเขาเรียกว่าลื่น
ไม่พี่ตอนนั้นเก็บแล้วตอนนั้นเก็บแล้ว
เอาฮะตัวนี้เหรอ
เราเก็บแล้วทุกคนเห็นเหมือนกันว่าทุกคนเก็บเหมือนกันแล้ว
อ๋องั้นพี่ไปหาแซน
ไอตัวตัวนี้ก็เก็บแล้วพี่ตรงตรงนู้นตรงร้านค้ามันก็เก็บแล้ว
เอาหน้าเพื่อความสบายใจให้พี่เก็บเถอะเฮ้ยพี่เห็นอะไรบางอย่าง
นั่นไงไม่เหลือสามตัว
พี่ตาดีพี่บอกแล้ว
ดูซิว่าพวกพวกพี่ๆจะเก็บไว้ได้หรือเปล่าคนแก่ๆจะเก็บได้หรือเปล่า
เฮ้ยอย่าแรงดิอย่าแรง
เอ่อตอนนี้พี่เอิร์ธขาดอยู่สามตัว
พี่ว่าเดี๋ยวพี่เดาได้แป๊บนึงพี่ขอมองใช้สายตาพินิจคิดดูพี่ว่าต้องมีอะไรตรงต้นไม้
พี่พี่ พี่ดูดีว่าตัวตัวตัวที่เออ
เฮ้ยพี่เห็นพี่เห็นอะไรบางอย่างตรงนั้นสีฟ้าฟ้า
โอ้หายละกูโดนจับได้ว่ากูเอาวางไว้ตรงนี้
กาแล็กซี่ว้าวสวยจังเลยฉันว่าต้องมีอะไรอีกแน่เลย
ไม่มี
ไม่อย่ามาหลอกพี่ซะให้ยากไอ้น้องขี้แก่พี่รู้อืมไม่มีอะไรหรอจริงปะ
ไม่มีก็บอกอยู่ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มีเชื่อก็ได้
อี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 
อืมมันต้องมีอะไรอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่แน่เลยอ่ะลองลองลองเออว่าด้านหลังน่าสงสัยไม่มีด้วย
รถตี
เออว่าต้นไม้นอกจากต้นนั้นคงมีอะไรอีกแน่ๆเลย
สองตัวสุดท้ายไม่อย่างยากเลยไอตัวนี้ตอนนี้ยากที่สุดละ
อืม
ตรงนั้นคืออะไร
อย่างยากเลย
พี่ว่ามันต้องมีอะไรสิทำไมจะไม่มีพี่สิงแมปแล้วเนี่ยเออเขาเรียกเดินเก็บขอบวันนี้เก็บไปแล้ว
พี่ให้บอกให้คำใบ้ไหม
ลองใบ้ดู
ไม่บอก
ถามจริง
อ่ะไม่บอก
มันคือคำใบ้หรือคือไม่บอกจริง
มันคือคำใบ้ไม่บอก คำใบ้คือไม่บอกไม่เห็นและสีดำๆไม่บอกไม่เห็น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีกว่า เอ่อคำใบ้ก็คืออยู่ในลูกบาศก์สีขาว ภายในลูกบาศก์สีขาวมันจะมีเงาดำๆอยู่
ดำกว่านี้
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ
ภายในนะพี่ไม่ใช่ภายนอก
เหรอ
โอ้เดินผ่านหลายทีไม่เห็นได้ไงวะ
อ๋อ
ว่าพี่เอิร์ธเดินผ่านหลายทีเลย
พี่ว่าพี่เห็นแต่กดยังไงอะ
นี่มาแล้ว
เฮ้ย
ต้องกดต้องกด
สายตา
มันต้องกดคลิก
Yes ครบแล้ว
จะบอกว่านิ้ว นิ้วหนูอะ นิ้วหนูแบบ ห้าว
ครบแล้ว
ครบแล้วพี่พี่พี่อินเก็บให้แล้วพี่อินแบก
หนูอยากดู Let me go
งั้นงั้นผมให้ชนก็ได้อะไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ละให้ชนดีกว่า
Let me go
ชนแล้ว อันนี้ชนได้เลยพี่ชนได้ละมันชนแล้วมันไปได้เหมือนกัน
อะ
ครับ
แต่แต่แต่การวางพอท่อมันจะเหี้ยหน่อยนะพี่
อุ๊ย อุ๊ย ตัวนี้กับ อันนี้ขึ้นบันได เออ แล้วก็เข้ามาเก็บ เย้ ครบ
เยี่ยม
จบ ครบจบในที่เดียว
ยอ
เย้ ปิดคลิปให้พี่หน่อย
เอ่อไงอ่ะ
ไอ้
แล้วไปอยู่อะไรตรงนี้
งั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นให้แล้วเราตามนะ โอเค งั้นก็ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Sasi earth channel ให้กันด้วยเด้ออ้ายถ้าใครไม่กดเดี๋ยวเดี๋ยวซอยจุยัดปาก
อ่ะก็เป็นว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย